สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะชวนมาทำขนมไทยฟิวชันครับพายขนมหม้อแกงหน้าตาน่ากินมากๆเราใส่ไอเดียเข้าไปเพื่อยกระดับของขนมไทยให้ดูดีและดูน่าทานมากยิ่งขึ้นที่สำคัญทำให้เป็นที่ยอมรับของต่างชาติมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันไปดูขั้นตอนและวิธีทำในคลิปนี้ครับเดี๋ยวเราเริ่มจากการเตรียมฐานก่อนนะครับแครกเกอร์รส original นะเราจะต้องบดก่อน ผมก็ใส่ถุงไฮเดนนะครับ เนี่ยถุงไฮเดนจะเป็นถุงขุ่นๆแบบนี้นะครับ หรือใครมีถุงซิปใช้ถุงซิปก็ได้นะ ใครมีเครื่องปั่นใช้เครื่องปั่นก็ได้นะครับ อันนี้ วิธีการแบบบ้านๆเลยนะครับที่ผมใช้กดเลยครับ นี่นะครับผมก็จะบดละเอียดประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็เท เนยละลายครับอ่านี้เวฟมาแล้วนะครับเนยละลายลงไปเลย ผมใช้เป็นเนยเค็มนะครับ จะทำให้มีรสชาติแบบเค็มๆนิดๆนะครับ ใครไม่มีใช้เนยจืดก็ได้นะแล้วก็เพิ่มเกลือไปนะครับสักประมาณ ครึ่งช้อนชาเสร็จแล้วนะครับก็ผสมแครกเกอร์ที่บดแล้วกับเนยให้เข้ากันให้ดีเลยครับ นี่เห็นไหมเข้ากันดีแล้วนะครับนี่เป็นลักษณะแบบนี้เลย นี่ครับแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปใส่ในพิมพ์เลยครับ ผมก็เอาแครกเกอร์นะครับนี่มาตักใส่ในพิมพ์เลยครับ เกลี่ยให้ทั่วเลย จากนั้นนะครับเราก็กดครับกด กดให้แน่นนะครับ ด้านข้างนะครับเราก็กดด้วยนะ ผมก็จะใช้มือช่วยครับ นี่ นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะทำแบบเนี้ย ทั้งหมดสองพิมพ์นะครับ โอเค นี่นะครับ พอเราขึ้นรูปได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรานำไปแช่ฟรีซเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมในส่วนของสังขยานะครับ หรือว่าตัวเนื้อเนื้อสังขยาของเรานะ อันนี้ก็จะเป็นใบเตยที่ผมล้างแล้วนะครับ ตัดนิดนึงจะได้แบบ ใส่ในกะละมังหรือในอ่างผสมเราได้ จากนั้นนะครับ ตอกไข่ ตอกไข่ลงไปเลยครับ วันนี้ผมใช้เป็นไข่เป็ดนะครับ กินกรุบๆหน่อยไหมมีเปลือกด้วย แล้วผมก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะครับ จากนั้นนะครับ ขยำให้เข้ากันจนน้ำตาลมะพร้าวละลายดีนะ ขั้นตอนนี้นะขยำแล้วก็ขยำกับใบ ใบเตยด้วยนะครับ ใบเตยจะช่วยดับกลิ่นคาวของไข่นะ ขยำไปเลย ขยำแรงๆไม่ต้องกลัวเจ็บนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมขยำจนน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยละลายดีแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ใส่แป้งข้าวเจ้าเข้าไป คนให้เข้ากันเลย จากนั้นนะครับก็ใส่กะทิลงไปครับ หายหมดเสียดาย ข้าวของแพงนะครับ ใช้ให้คุ้มหน่อย จากนั้นนะครับก็ขยำต่อไปครับ จน ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีเลยนะครับ ตอนนี้นะครับส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะนำใบเตยออกนะครับ ก็บีบ บีบส่วนผสมของไข่ของกะทิด้วยนะ เสียดาย โอเค จากนั้นนะครับ นำไปกรองครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมากวนในส่วนของเนื้อสังขยานะครับ เราจะกวนแค่ให้แบบพอข้นตัวเท่านั้นเองนะ เราจะใช้ไฟอ่อนในการกวนครับ จุดไฟเลย จากนั้นนะครับก็ใส่สังขยาลงกระทะเลยครับ เราก็จะใช้ไฟอ่อนนะครับแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับให้ตัวสังขยาของเราเนี่ยมีความข้นหนืดขึ้นมานิดเดียวพอนะครับอย่าเยอะนะ นี่นะครับจะเห็นว่าในส่วนของน้ำสังขยาเราเริ่มข้นแล้วเห็นไหมฮะ ตอนนี้เริ่มข้นแล้วนะมีความหนืด เซตตัวได้แล้วผมเอาแค่นี้ครับ อย่าสุกไปกว่านี้นะเดี๋ยวมันจะจับตัวเป็นก้อนหลังจากที่เราปิดไฟแล้วนะครับเดี๋ยวเราคนสักพักหนึ่งแล้วก็ปล่อยให้เย็นตัวสักนิดนึงก่อนที่จะไปเทลงในฐานแครกเกอร์หรือว่าฐานพายของเรานะครับโอเคตอนนี้นะครับผมก็นำฐานเนี่ยออกมาแล้วนะครับเซตตัวดีละนะครับเดี๋ยวเราก็เทในส่วนของสังขยาลงไปเลยครับ อีกนิดนึงอีกนิดนึงนี่ เสร็จแล้วนะครับนำเข้าเตาอบเลยครับ ผมก็จะอบรองน้ำนะครับใช้ไฟล่างบนหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาเป็นเวลา สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีครับ นี่นะครับอันนี้อบเสร็จแล้วนะครับเราก็โรยหอมครับหอมเจียวที่ข้างหน้าแบบนี้ อ่า ก็กลายเป็นขนมไทยฟิวชั่นนะครับตามสไตล์ที่เราอยากจะได้นะครับ น่ากินเชียว ครับก็สำหรับ ตัวขนมนะครับเดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นก่อนแล้วจึงมาตัดนะครับ ต่อไปเราจะนำพายขนมหม้อแกงนะครับออกจากพิมพ์นะครับอันนี้ผมก็จะใช้ในส่วนของตัว ถาดอ่างผสมช่วยนะครับ ตัวนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวแครกเกอร์เนี่ย แตกค่อนข้างง่ายนะครับ ต้องระวังเบามือนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ยังมี ยังมีในส่วนของแผ่นรองอยู่ข้างล่างนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับพายขนมหม้อแกงของเรานะครับหน้าตาน่ากินมากๆว่าแล้วก็ชิมเลยดีกว่า อืม ตรงที่เป็นแครกเกอร์ด้านข้างๆนี่กรอบมากเลย นี่ เป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวมากๆนะระหว่างขนมไทยกับขนมยุโรปนะในส่วนของตัวพายเนี่ยมันจะมีความกรอบหอมเนยและมีกลิ่นเค็มเราใช้เนยเค็มนะมันก็จะมีเค็มนิดๆในส่วนของตัวขนมหม้อแกงนะครับจะมีความหวานละมุนลิ้นมากๆแล้วเราทิ้งไว้ให้เย็นเนี่ยมันจะมีความหนึบนิดๆนึงพอเวลากินคู่กันเนี่ยมันมีหวานตัดเค็มมีกลิ่นเนยผสมกับขนมไทยอย่างตัวเนื้อขนมหม้อแกงแล้วมีกลิ่นของหอมเจียวเข้าไปด้วยคือมันอร่อยมากอ่ะคือมันทำให้แบบขนมหม้อแกงเราอร่อยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะแล้วดูหน้าตาการผสมผสานน่ากินมากๆสำหรับตัวนี้นะครับเวลาเราขายเนี่ยอันนี้เป็นไอเดียนะก็คือหนึ่งถาดเนี่ยตัดได้สี่ชิ้นผมใส่เป็นเนี่ยฮะถาดกระดาษเหลี่ยมนะครับขนาด สิบสองคูณสิบสี่ เซนนะรุ่นนี้เขามีฝาปิดแบบนี้ด้วยเพราะนั้นเวลาใส่แล้วเนี่ยมันดูดีมากอะ่ะเรามองผ่านๆเราไม่คิดว่าเป็นขนมไทยเดี๋ยวผมไปคำนวณต้นทุนให้ดูว่าถ้าเกิดสมมุติผมขายเนี่ยเป็นแพ็คแบบนี้ต้นทุนเท่าไหร่แล้วเราจะขายเท่าไหร่ดีนะครับแต่บอกเลยว่าสูตรนี้อร่อยมากๆลองประยุกต์ปรับเปลี่ยนขนมไทยให้มันดูแบบนี้บ้างมันจะทำให้มูลค่าของขนมไทยเราสูงขึ้นด้วยไปดูต้นทุนกันเลยดีกว่านะครับ
หลังจากที่ดูวิธีการทำพายขนมหม้อแกงกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันนิดนึงนะครับวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยก็จะมีไม่เยอะนะครับผมจะแบ่งเป็นสองส่วนในส่วนของตัวแครกเกอร์นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวขนมหม้อแกงนะครับก็วัตถุดิบทุกตัวเราจะใส่ค่ายิวไปด้วยนะครับค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับผมจะมีค่าเผื่ออื่นๆให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเผื่ออื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนที่ใช้ไปสูตรนี้นะครับทำได้สองถาดใหญ่นะครับหนึ่งถาดเนี่ยผมตัดเป็นสี่ชิ้นก็ใส่กล่องนะครับแพคเกจจิ้งผมจะใส่เป็นถาดกระดาษเหลี่ยมขนาด สิบสองคูณสิบสี่ เซนนะ ได้ทั้งหมดแปดกล่องครับต้นทุนต่อกล่องเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทเจ็ดสตางค์มาดูราคาขายกันหน่อยนะครับสมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ห้าสิบบาทสิบสี่สตางค์สมมุติผมขายห้าสิบบาทผมจะได้กำไร ยี่สิบสี่บาทเก้าสิบสามสตางค์สำหรับเมนูนี้นะครับเป็นขนมไทยฟิวชั่นเราต้องการยกระดับให้ขนมไทยเนี่ยเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มมูลค่าของขนมไทยธรรมดาให้สามารถขายได้ในราคาที่สูงขึ้นรสชาติอร่อยมากๆเลยนะครับลองนำกลับไปทำดูนะครับ